เห็ดเผาะโอ้ หาอยู่เสร็จแต่ สวัสดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องสวัสดีตอน บ่ายนะคะ เข้ามาในบ้านแล้วก็มาเจอแม่น้องตีมาจากหาเห็ดจะแกงเห็ดสุกินพี่น้อง กินแกงเห็ดน้ำกันจ้า แกงเห็ดยั่วๆนะคะ เห็ดเผาะฝ่าย กำลังแกงเห็ดเผาะฝ้ายจ้า แกงเห็ดเผาะจ้า หาแต่แต่
คืมหมดแล้ว
เห็ดเผิงในสะบอกบ่ โพดโพฝนตกไปดอกเอ้ยน้ำท่วมทีบท่วมแดน แถวละหาน้ำจนน้ำท่วมแถวปักซอง บ้านเฮาก็ตกแห้งว่าซั่น
น้ำถ่วมสุด
มันแห้งโพด กำลังแกงเห็ดจ้า ว่าดิสั่งอีนิดเพราะว่าสั่งแล้วบอกเงียบเลย ผู้ถ่ากินและถ่า
บ่มีบ่จ้ะ
เห็ดพอออกแล้วจักหน่อยเห็ดเผิ่งก็ออกจะพี่น้องฝนดีปานนี้ ดีแท้ดีว่าตกซุมื้อมื้อนี้ก็ตก
มันแดดเพราะต้องเห็ดผึ่งมันจังสิออก
ตกไอ้
ใส่ผักติ้ว
มื้อนี้ก็ตกแห้งแห้งตกของตกงามตกบ่มีลมบ่มีฟ้าบ่มีไฟตกแต่ฝน โหดโพฝน
ไม่ออกก็ได้ ใส่ผักติ้วกับผักข่า
ควันตุดตวด
หมอมันน้อย
ควันตุดตวดเป็นเนาะ original ควันแบบว่าแกงแบบบ้านๆควัน <laughs> ได้ควันไฟไปพร้อมได้กลิ่นควันไฟ
หมอมันน้อยกว่าเต่า
ดูดควันไฟไปนำจ้า ปปีซาก็ไปไล่มองก็ได้หลายหลายไปเราจะมีบอดขาย จักได้เห็ดหยัง ปลาสามสิบสี่สิบโล แกงเห็ดเพาะยั่วๆจ้าเห็ดเพาะฝ่ายแม่น้องตีไปหามามันไปหาปติ
ขนาดตัวนี้ก็ยัง
ไปไปนำกันบักแฮบกับไปออมกับไป
กระปูสาดไปอยู่ในเงิน
ออมได้หลายบ่
ค่ะ
อืม
หาแต่ใด
เขาบ้าแล้วก็ยังไป ไปก็ได้มีคนไปกันหลายหนึ่ง
อันนี้ก็ปิ้งปลาจ้าโผดโพปลาปีนี้พี่น้องเอ้ย จะมันมีบ่อนขาย ปลาขาวมีภรรยาได้ปะคะ ปลาปากปลาน้อย ขายโลละห้าสิบหกสิบบาทก็มีไผซื้อจ้ามื้อนี้ก็ได้สามสิบโลแล้วค่ะหาบ่อนขายก็บ่มีนะคะ เอาไว้ก็กินบ่เบิดนะคะ
ประแดกก็บ่ได้
ลองเห็ดเบิ่งแล้วบ่
โอ้ยหนักประแดก มีแต่ประแดกปลาใหญ่กูก็จะกิน
โอ้ย ตุจะจะไปเห็ดหยังโตถาดนะ โหดโพว่าป่าพี่ดอกเอ้ย นี่ตัวใหญ่ๆสับไปขายแล้วเอาไปใส่นี่นะ
บ่แล้วบ่มีผู้ซื้อนี่ว่ะ
สมัยไหนสมัยนี้ ลายแท้ๆ พี่น้องปลาผมมีผู้ซื้อ มันหลายโพดผมมีผู้ซื้อตัวแม่ไทรโลพวกนี้นี่นะมีแต่ตัวใหญ่ๆโพดโพ คันเห็ดแห้งก็คือสิใหญ่โพด
สาว
<laughs> มันหลายโพด ก็ขายถึกๆเขาก็บ่ซื้อป่ะ โลละสี่ห้าสิบ เห็ดปลาแดกเนี่ยต้องซับซับซับดินี่
ได้ตั้งแต่หาย
ซับ สามตอนซับสามตอนซับสามตอนเห็ดปลาแดก นี่ตัวใหญ่ๆนะมีตัวงาม
ได้ลายไปจ้ะ เข้าไป ได้ลายไป
มันจะปลาสิบโลกายเลย
ฮะ
แต่จะรัวจัดเลย
สิบ
บริขายจักดีแบบว่าขายแล้วแหละ แต่ได้มาบริขายจักดี
เด็กจัง
มาจับพี่น้องมากินแกงเห็ดเพาะจ้าเห็ดเพาะหาเองเด้อค่ะแต่เป็นเห็ดเพาะฝายไม่เห็ดเพาะหนัง
แกง สบายดีจ้ะพี่น้อง
ไปเพื่อนจับพี่น้องหามากินแกงเห็ดค่ะ น้องตีไปหากับแม่มา
กินข้าว กินข้าวเพลนบ่ายสาม
สามถึงสี่โมงแล้ว บ่ได้ไม่อยากซื้อปลาบ่คะปลาขายบ่ได้ที่ส่งไปให้ ผลส่งไปหอกกันเน่าพอดี
ไล่มองมาก็ ขายบ่ได้ขายพี่น้อง เห็ดปลาแห้งกับบัวไหวเด้อสามสิบโล
ปลามันหลายพวก แถมตัวใหญ่อีกเถิดไปแห่มันก็ แถมตรงนี้เป็นบ่แดก
เขามีแนวอบยังว่าอยู่ อบให้มันแห้ง
ไอ้ตัวแรกซับเป็นสามตอน เห็ดปลาแดกกับบัวไว้ดอกพี่น้อง สมัยเนี่ยบริขายปลาแดกคือสมัยก่อนสมัยก่อนเราขายปลาแดกเป็นไหนะ
บ่กินบ่ล่ะ
บอก ปลานี่เห็ดปลาแดกมันไว้เฮิงมันอันนั้น มันสิเป็นน้ำมัน เขาเห็ดแม่นเนี่ยเขาเห็ดขายนะ
เห็ดแบบเดียวเขาขาย
ปลาอยู่ มีปลาป่าใช่มีปลาเปีย
เออ
ไปขายบันเทิงก่อนอ้างก็เก่ามาซื้อไปขายอะไร
อืม
นี่ก็มาซื้อไปขายเยอะ
ไปขายบ้านไปหา ขายแถวบ้านนาจิกแถวนะเขาขายดี ตรงตำโพง
คนเมื่อวานคนหลังมาอยู่ทั่วมัน
ไม่มีแล้วมั้ง
ปลามันลายพวกประจักแนวเห็ดนะคะ
มันฝนตกนะ
มันลายจากโลเลยบ่
อืม
มันฝนตกเขาลงมา
ปลาเอ็มนี่มันขายจากโล ไม่กูซื้อว่ามันละลายเพื่อใครก็ได้ทุกคนเนาะ
มันหมกค้างว่าปลามันตาย
มันลายมันก็ตายมันอยู่เป็นตาย
ปล่อยหมดแล้ว
กระจืนเราก็บ่เอา
สมัยก่อนเห็ดปลาแดกขายเป็นไหเป็นไหเนาะ ก็มองน้อยนี่บ่ล่ะ
อืม
ปัญหาตะพูเขาบ่เอาบ่เลย
อืมไปแล้ว
ฮะ แวนไปขายมันกูจะได้ขายไปจ้ะ
เอา เอาไปเจอสองแล้วกัน
พระเจ้ากับแพมถ่ายให้นะครับบ่หาบ่ เจ้าก็หาปลากันบ่
เรายังเขารวยเขาบ่หา
ไปใหญ่บ่ขึ้นมาซะ
ใช่ไหมไม่ได้ครับเขาหน่อยแล้ว ได้สองลองเดี๋ยวจะเอาเดี๋ยวเดียว
เอาไปแหละ มันขายง่าย
เขาก็ได้คือกันหมดสาวสามสิบโล
กูได้หน่อยไป
เออเขาโพสต์แซ่อยู่โพสต์ขายแซ่เลย เห็ดเพาะผายอย่างสิบแซ่บเห็ดเพาะหนังนะ เดี๋ยวเขาขายโลละสามร้อยเลย พอผายโลละสามร้อยห้าสิบเลย เห็ดเพาะเป็นแพงมาเห็ดปวกผมจะมองเห็ดปวกออกโลละสามร้อยเห็ดเพาะออกอะไรโลละเจ็ดแปดร้อย
มันจะเขา
เขาจึงแซ่บมันก็เพราะปัญหาเห็ดเพาะสู่เห็ดเอ็มก็ได้หรอก เห็ดปวกเห็ดเพิ่ม
มันก็เห็ดเผิ่งออกแล้วมันแดด
โทษแบบฝนฝนกับฝนแต่ฝนว่า มาเป็นไดน้ำขาวที่ มี รถหลังคามันหัวเอาเอากาวมาหยอดให้ด้วย มีกาวดำอยู่ใน ใน มันก็ไว้อยู่ เอาหาให้เลย ไว้กับแม่กระรุด เอากาวมันติดว่ะ กาวดำก็นำตัวสั่งแล้วมันติดไปอยู่
ตาเลย
นะ มีกาวดำมาไว้ในประตูมันหลอด คันหยอดยาอะไรเทิงอะไรได้อยู่แล้ว น้ำเต็มอยู่ในเพดานมัน มันหัว มันติดกระจกมัน ก็จะซึมลงบนขอบกระจกนั่นแหละ
ละเอียดเลย เดี๋ยวมันจะเหม็น
แบบนั้นแหละน้ำมันขังมันมีอะไร นึกว่ามันเหม็นยังเหม็นอยู่นั่นแหละ น้ำมันเต็มอยู่ที่ออกเลยนะ จกเบิ่ง
หนูสร้างเขาแล้ว
อิ่มแล้วครับพี่น้องจ้าฝากบรรยากาศไว้สนีนะจ้าพี่น้อง จะเป็นไรปลาปลาบริขายไหลมากกับบริขาย โอเคครับพี่น้องครับสวัสดีจ้
มันได้โลด
บายป่าลุง
า
สบายจ้ะพี่น้อง
งดขายรถ